สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับจะพามาดูแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ว่าในยามเช้า 6:40 นนะครับ 6:40 น.จะผลิตไฟได้เท่าไหร่นะครับ วันนี้ท้องฟ้า โปร่งนะครับ มีเมฆบางๆแต่ท้องฟ้าโปร่งครับแต่ แสงแดดยังไม่มีนะครับตอนนี้ฟ้า ครับ อันนี้เป็นแผง มันก็จะเฉลี่ยผสมกันนะครับวัตต์บางตัวก็300วัตต์ บางตัวก็340วัตต์330วัตต์นะครับ ผสมกันครับใหม่บ้างมือหนึ่งบ้างมือสองบ้างผมซื้อมาผสมกันนะครับผมใช้อยู่ทั้งหมด อันนี้5นะครับตอนนี้ อยู่บนหลังคาอันนี้5และอีกที่หนึ่งคือ4แผงทั้งหมด9แผงนะครับ จะมีแผง330วัตต์และก็แผง300วัตต์นะครับปะปนกันนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับว่าช่วงเช้าๆอย่างเงี้ยจะได้ไฟผลิตไฟได้เท่าไหร่ มาดูกันนะครับข้างล่าง อันนี้ แล้วที่เหลืออยู่มุมโน้นนะครับมุมโน้นตรงนี้อีก4แผง คือต่ออนุกรมกันนะครับ ผมต่ออนุกรม จะเป็นสายอย่างเงี้ย สายเบอร์6นะครับ สายเบอร์6จะลิงก์ไป สายเบอร์6ก็จะเป็นบวก บวกเข้าลบ ลบไปเข้าบวกอย่างเงี้ยครับก็จะลิงก์กันมา มาอยู่ตรงนี้อีก4แผงนะครับอันนี้จะเป็นแผงใหม่4แผง ข้างบนจะผสมกัน เป็น จะมีขนาด300วัตต์นะครับแผงเก่าแล้วก็แผงใหม่330วัตต์ ครับต่ออนุกรมกันนะครับ ลิงก์กันให้ได้ทั้งหมด9แผงก็จะเหลือปลายสายอยู่2เส้นนะครับเนี่ยสีแดงๆกับสีดำๆเนี่ย สีออกจะซีดไปนิดนึงเพราะมันโดนแดดอายุงานนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในนะครับว่าผลิตไฟได้เท่าไหร่ 6:40 เดี๋ยวมาดูตรงผมใช้โซฟา 3.3 กิโลวัตต์นะครับสเปคเครื่อง เป็นระบบ on grid นะครับอันนี้ จะผสมขนานกับไฟบ้านนะครับถ้าไฟบ้านไฟโซลาร์เซลล์ไม่พอก็จะดึงไฟของการไฟฟ้ามาใช้นะครับ มีสายมา2เส้นนะครับเนี่ยบวกลบอนุกรมกันแล้วบวกลบมาเข้า ฟิวเข้า surge แล้วก็เบรกเกอร์ของ DC นะครับฝั่งนี้จะเป็น AC ครับมี surge มี เบรกเกอร์ของ AC นะครับ อันนี้เปิดแล้วพอเปิดแล้วก็จะเป็น ไฟ2เส้นนี้ มาเข้าที่ตัวเครื่องนะครับส่วนตัวเครื่องก็จะมี Wi-Fi ให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับต่อกับเชื่อมกับเราเตอร์อินเทอร์เน็ตบ้านเรานะครับเนี่ย ดูผ่านแอปได้ ให้ดูไฟตอนเช้านะครับ อันนี้ผมเปิดโหมดให้มัน ผลิตได้เท่าไหร่ให้มันโชว์ทั้งหมดนะครับ ผมไม่ได้เปิด ตัวกันย้อนนะครับนี่คือตัวกันย้อนคลองไว้ ถ้าเราเปิด อันนี้หมายถึงผมปิดไว้อยู่ถ้าเปิดให้มันทำงานมันจะผลิตไฟตามโหลดนะครับเจ้าเครื่องตัวนี้จะผลิตไฟตามโหลด แต่ถ้าปิดไว้มีเท่าไหร่มันจะผลิตตามกำลังเดี๋ยวให้ดูตามกำลังเลย นะครับ แผงตอนนี้ผลิตไฟได้294โวลต์นะครับ 0.6 แอมป์ อยากรู้จำนวนกำลังมันก็เอาตัวนี้คูณกันเลยจะเป็นกำลังวัตต์ออกมาคือจะต้องผ่านการแปลงอีกจะเหลือไฟเท่านี้ นะครับคูณกันได้เท่าไหร่ก็จะเหลือไฟเท่านี้ บวกลบกัน มาหักลบกันก็จะเหลือไฟอยู่ 0.17 กิโลวัตต์ก็เท่ากับว่า170 วัตต์นะครับ 6:40 น.นะครับก็ช่วงไม่เกิน7โมง170 วัตต์นะครับ170 180ละ มีขยับ180 วัตต์170 วัตต์นี่คือ สามารถเปิดพัดลมได้ครับพัดลมก็ขนาด16 นิ้ว2ตัวได้เลยนะครับเพราะมันก็กินไฟอยู่ประมาณ ตัวหนึ่งก็กินไฟ80 วัตต์นะครับ หรือถ้า170 วัตต์เนี่ยก็รันตู้เย็น6 คิวได้สบายเลยตั้งแต่เช้าเลยนะครับอันนี้ตู้เย็นตัวเนี้ย ตู้เย็น6คิวก็กินไฟอยู่100กว่าวัตต์เองนะครับ100 วัตต์ครับ120 วัตต์ประมาณนี้ก็ยังเหลือไฟอีก ในส่วนตอนนี้ที่ผมรันอยู่ก็มีพวกเราเตอร์อินเทอร์เน็ตนะครับประมาณ30 วัตต์20 กว่าวัตต์30นี่แหละครับ แล้วก็จะมีพัดลมอีกหนึ่งตัวที่เปิดอยู่เนี่ยครับให้ดูตรงช่องนี้ ตรงช่องนี้คือ เห็นไหมครับด้านตรงกลางๆนะครับฝั่งซ้ายมือ77 78 วัตต์นะครับ คือไฟที่เหลือนะครับตัวนี้ผมผลิตไฟได้170 วัตต์180นะครับก็เนี่ยก็ใช้ไปอยู่70 วัตต์นะครับ มีเราเตอร์30แล้วก็มีพัดลมตัวหนึ่งก็ประมาณ80 วัตต์นะไม่เกินเห็นไหมครับก็จะเหลือไฟอยู่ ขอโทษที มีพัดลม80 วัตต์หนึ่งตัวที่ใช้อยู่ กับเราเตอร์ก็ประมาณ100 วัตต์ มันผลิตได้170 วัตต์นะครับ ก็จะเหลือไฟอยู่70 กว่า80เนี่ยก็ประมาณนี้ครับใช้ไฟอยู่100 วัตต์ตรงนี้อันนี้ไฟที่เหลือนะครับเนี่ย สามารถเปิดพัดลมได้อีกหนึ่งตัวเลยนะครับตอนนี้ แดดยามเช้าๆเนี่ยครับ สามารถเปิด พัดลมอีกตัวหนึ่งหรือถ้าไม่ใช้อะไรเลยจะรันแต่ตู้เย็นอย่างเดียวก็ถือว่ารันได้ตอนนี้170 วัตต์นะครับ ให้ดูนะครับให้ดูการผลิตไฟตอนเช้านะครับว่า แต่เช้าขึ้นมาเนี่ย แผง9แผงนะครับ มันผลิตไฟได้ยังไง ผลิตไฟได้กี่วัตต์ เช้าๆเนี่ยใช้อะไรได้บ้าง อันนี้ให้ดูกันเลยนะครับเผื่อ สมาชิกเพื่อนๆนะครับประกอบการตัดสินใจในการจะเลือกใช้ แล้วก็ให้ดูคำนวณดูว่าตอนเช้าอย่างเงี้ยมันทำอะไรได้เลยบ้างโดยที่ระบบนี้ไม่มีแบตเตอรี่นะครับไม่ได้ใช้แบตเตอรี่เน้นใช้งานกลางวันนะครับ ตอนนี้แผงผลิตได้296โวลต์นะครับเอา0. กำลังคือ 0.6 แอมป์ ถ้าเอาคูณกันก็จะเป็นกำลังวัตต์นะครับ ถ้าเป็นกำลังวัตต์ มันจะมีค่าบวกลบสูญเสียกัน มาประมวลผล ก็จะได้ไฟอยู่ ตอนนี้คือ เดี๋ยวนะครับ ผมกดเลยนี่ครับก็180วัตต์นะครับที่ทำได้นะฮะ180นะครับเนี่ย นี่ครับ ยามเช้าเลยนะครับก่อน7โมงเช้า ก่อน7โมงเช้านะครับช่วง6โมงครึ่ง6โมง40ประมาณนี้นะครับ เอาค่าเฉลี่ยก็คือ100เนี่ยแหละ180วัตต์ได้180อยู่นะครับก็ถือว่า เรายังใช้ รันตู้เย็นได้เลยก่อน7โมงถ้าตู้เย็นทำงาน ไม่ว่าจะเป็นพัดลมก็เปิด ยันเช้าได้เลย แต่เช้าก็เปิดได้เลยนะครับ เขายังเหลือไฟใช้อีก70วัตต์คือเหลือไฟเปิดพัดลมได้อีก1ตัวเลยนะครับ ตัวนี้เครื่องตัว โซฟานะครับจะมีตัวนี้นะครับเป็น CT กันย้อนนะครับ คือตอนนี้ผมปิดไว้อยู่คือไม่ให้มันทำงาน ไม่ให้มันทำงานก็คือว่าไฟผลิตได้เท่าไหร่มันจะโชว์อยู่ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเปิดให้มันทำงานมันจะผลิตไฟ ตามโหลดที่เราใช้นะครับถ้าแผงผลิตได้เยอะมันก็จะผลิตออกมาแค่โหลดที่เราใช้นะครับอย่างเราใช้อยู่100 วัตต์แต่แผงผลิตได้500 วัตต์ มันก็จะผลิตออกมาแค่100 วัตต์นะครับ มันจะไม่ผลิตออกมาเกินเพราะว่ามันมีเจ้าตัวนี้ควบคุมอยู่นะครับ เพื่อป้องกันการย้อนนะครับเข้า มิเตอร์นะครับ ตัวนี้คุณสมบัติของมันนะครับมี Wi-Fi นะครับ อันนี้ไม่ได้เชียร์นะครับแต่เพียงแต่แนะนำว่าผมใช้ตัวนี้อย่างนี้คุณสมบัติเป็นแบบนี้นะครับ ให้ดู ก็บรรยากาศยามเช้านะครับสำหรับเช้านี้พูดคุยทักทายกันเป็นประจำนะครับ180 วัตต์อยู่นะครับต้องรออีกสายๆนะครับก็จะเริ่มขยับขึ้นไปกำลังวัตต์กำลังไฟนะครับ170 160 170นะครับค่าเฉลี่ยเลย ก็คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว พบกันในคลิปต่อไปเดี๋ยวจะนำมาให้ดูเป็นระยะนะครับเป็นช่วงๆไปว่าทุกระยะไฟตอนช่วงเช้าหรือกลางวันหรือเย็นเนี่ยมันจะผลิตไฟได้ยังไง ให้เพื่อนๆที่สนใจพิจารณาตัดสินใจเอาในการใช้งานนะครับ เลือกใช้เลือกซื้อ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ